Single Being Podcast about living your best single life โดยหมอผิงแพทย์หญิงธิดาการรุจิพัฒนกุล
หมอจะมาเล่าถึงความเครียดที่บางคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินมาก่อน นั่นก็คือ Microstress Microstress เนี่ยคือความเครียดเล็กๆ จิ๋วๆเลย ความเครียดซ่อนเร้นที่เราเองก็เจอทุกวัน แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันเครียด เจ้านายโทรมาหาแต่เช้าสั่งงานอะไรต่างๆอะไรเงี้ย มันมักจะเป็นสิ่งที่เราสะสางได้นะ แต่บางครั้งเนี่ยมันก็เกิดการสะสมนะคะ เช่นวันนี้เช้ามาเจออันนี้อีกแป๊บนึงเจออันนั้นมันสะสมไปเรื่อยๆ ระหว่างวัน ในที่สุดเนี่ยมันก็เกิดปัญหาขึ้นมาทั้งกับสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจ แล้วเราจะสู้กับ Microstress ยังไงนะคะ
ดีที่อยู่เดี่ยว Presented by ให้รักดูแลชีวิต ไทยประกันชีวิต
สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับหมอผิงแพทย์หญิงธิดาการรุจิพัฒนกุล และ Single Being Podcast ที่จะทำให้คุณสนุก แล้วก็มีความสุขกับการอยู่ตัวคนเดียวมากขึ้นค่ะ ถ้าถามคุณผู้ฟังว่าคิดว่าปัญหาทางสุขภาพที่ระบาดร้ายแรงที่สุด ระบาดไปทั่วโลกเลยในศตวรรษที่ 21 เนี้ยคือปัญหาอะไรคะ หลายๆคนอาจจะบอกว่าอ๋อปัญหาระบาดก็นึกถึงโควิด แต่จริงๆโควิดน่าจะจบไปแล้วล่ะมั้งคะ WHO นะคะ หรือว่าองค์การอนามัยโลกเนี่ยได้บอกว่าจริงๆแล้วปัญหาสุขภาพที่มันระบาดร้ายแรงที่สุดของยุคนี้เป็นเรื่องของปัญหาทางจิตใจค่ะ นั่นก็คือเรื่องของความเครียด ปัญหาความเครียด ทีนี้พอเราพูดถึงความเครียดหรือที่ฝรั่งเรียกว่า stress นะคะ เราก็มักจะนึกถึงความเครียดแบบ ที่มันรู้ว่ามันคือความเครียด เช่นแบบอกหัก เปลี่ยนงานใหม่ ต้องย้ายประเทศ สุนัขเสียกับดาวหมา อะไรอย่างเงี้ย เราเนี่ยคือความเครียดที่มันแบบ มันใหญ่ มันชัด มันรู้นะคะ ทุกคนทราบ เราก็ทราบ เพื่อนเราก็รู้ แล้วก็จะมีการให้ support จิตใจ พาไปปลอบประโลมอะไรต่างๆ นั่นมันคือความเครียดที่เห็นชัด หรือว่า stress ที่ทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้ว แต่ว่าในวันนี้หมอจะมาเล่าถึงความเครียดที่บางคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินมาก่อน นั่นก็คือ Microstress เป็นความเครียดจิ๋วๆ เล็กๆนะ micro ใช่ไหม ทุกคนก็ทราบแล้ว Microstress เนี่ยคือความเครียดเล็กๆ จิ๋วๆ เลย ความเครียดซ่อนเร้นที่เราเองก็เจอทุกวัน แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันเครียดนะ มันเหมือนเป็นความเครียดที่แบบ มามาไปไปมาเร็วไปเร็วไม่รู้ตัวนะ หรือว่าบางทีเราก็รู้แหละว่ามันก็เครียดนะ เจออย่างนี้ แต่ว่าเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมาเป็นประเด็นสาระสำคัญอะไรกับชีวิตกับสุขภาพเรา ซึ่งอาจจะเป็นความเครียดที่แบบเกิดขึ้นจากเหตุที่คุ้นชินนะ อย่างเช่นเนี่ยหมอขับรถ บนถนนพระราม3บ่อยบ้านหมออยู่แถวพระราม3เนาะ ความเครียดหนึ่งของคนพระราม3ก็คือว่าถนนมันแบบปุปะปุมปัมเอ๊ะขับอยู่ก็ปึ้ง เอ๊ะรถจะพังไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นความเครียดคุ้นชินมากเลยของคนพระราม3นะ หรือว่าแบบจะเป็นความเครียดจากคนคุ้นเคย เช่นแบบแฟนบ่นว่าเอ๊ะทำไมแบบไม่ซักผ้าไม่ล้างจานอะไรอย่างเงี้ย เป็นความเครียดแบบเล็กๆน้อยๆนะ หรือความเครียดแบบเหตุคุ้นชินอยู่ๆแบบเจ้านายโทรมาหาแต่เช้าสั่งงานอะไรต่างๆอะไรเงี้ย จริงๆแล้วอะเนื่องจากความเครียดเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันนะที่เราเจอเนี่ยมันมักจะเป็นสิ่งที่เราสะสางได้นะแต่บางครั้งเนี่ยมันก็เกิดการสะสมนะคะ เช่นวันนี้เช้ามาเจออันนี้อีกแป๊บนึงเจออันนั้นมันสะสมไปเรื่อยๆระหว่างวันออมทบต้นทบดอกไปเรื่อยๆในที่สุดเนี่ยมันก็เกิดปัญหาขึ้นมาทั้งกับสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจ ใครที่คิดว่าเอ๊ะฉันก็เป็นหรือเปล่าเนี่ยลองฟังตัวอย่างหนึ่งนะคะ คืออันเนี้ยต้องบอกเลยว่าหมอได้ไอเดียแล้วก็อ่านเรื่องของ Microstress เนี่ยมาจาก Harvard Business Review ซึ่งบทความน่าสนใจมากเขายกตัวอย่าง เอฟเฟกของ Microstress ให้เราฟังแบบเห็นภาพนะคะว่ามันเอฟเฟกเนี่ยมันเหมือนเอาหินโยนลงไปในน้ำแล้วน้ำก็กระเพื่อมปบปบปบ คือ Microstress ก็เหมือนกันมันเหมือนหินก้อนเล็กๆที่โยนลงมาแต่มันเกิดการกระเพื่อมปบปบปบไปนะยังไงบ้างอย่างเช่นยกตัวอย่าง เรากำลังขับรถกลับบ้านอยู่รถก็ติดๆมันก็มี Microstress จากรถติด แล้วเราก็ตึดึงเอ๊ะเจ้านายสั่งงานนะคะไลน์มาสั่งงาน พอได้เห็นไลน์เจ้านายก็เปิดดูเห็นว่าถูกสั่งงานปุ๊บก็เกิดความเครียดตึดึงขึ้นมาอีก พอเครียดอันนี้ขึ้นมาเราก็ต้องแจกจ่ายความเครียดเนาะเราก็ส่งต่อไปสั่งลูกน้องนะคะ <laughs> ว่าเอ๊ะต้องมาช่วยกันทำหน่อยแล้วเนี่ยถูก CEO สั่งมาอย่างงู้นอย่างนี้ความเครียดก็กระเพื่อมไปยังลูกน้องอีกลูกน้องก็จะต้องนั่งทำงานนอกเวลางานเรากลับถึงบ้านเองเราก็แบบ เอ๊ะรีบๆกินข้าวก็เกิดความเครียดจากการรีบกินข้าวเพื่อที่จะมานั่งทำงานนะคะเพราะว่าเจ้านายให้ส่งงานพรุ่งนี้นะพอ ทำงานไปทำงานมาทำเสร็จแล้วก็เห็นว่าเอ๊ะเราไม่ได้ใช้เวลากับแฟนเลยก็เกิดความเครียดกระเพื่อมขึ้นอีกนะก็รู้สึกผิดก็นอนไม่หลับนะนอนไม่หลับก็เกิดความเครียดขึ้นอีกเอ๊ะทำไมฉันนอนไม่หลับ เนี่ยมันก็เกิดการกระเพื่อมเป็นตอนตอนตอนมาเรื่อยๆในความเครียดตรงนี้ทั้งวันนะเสร็จแล้วพอแฟนแบบเอ๊ะมาทักว่าเนี่ยวันนี้แบบเครียดจังอ้าวเราก็เครียดอีกที่แฟนทักนะคะแล้วมันก็กลายเป็นว่าเหมือนระเบิดเวลาสุดท้ายก็ตู้มทะเลาะกับแฟนเกิดการเครียดต่อไปอีกนะอันนี้เป็นตัวอย่างที่หมอว่าหลายๆคนฟังแล้วก็อาจจะคุ้นๆเพราะว่าปัญหาของไอ้ Microstress เนี่ยคือถ้าเราอธิบายในทางชีววิทยาเนี่ยค่ะเขาบอกว่ามันมีความต่างระหว่าง Microstress กับ stress จริงๆคือ stress จริงๆคือความเครียดที่เห็นได้ชัดอย่างที่หมอบอกไปตอนต้นเนาะเวลามันเกิดความเครียดแบบนั้นจริงๆเนี่ยสมองเรารับรู้ว่ามันคือความเครียดนะสมองเราก็จะเข้าสู่โหมด fight or flight นะคะ ก็จะพยายามที่จะสู้กับความเครียดนั้น พยายามที่จะหาทางออก พยายามที่จะร้องขอ support จากเพื่อน หรือพยายามที่จะทำอะไรเพื่อที่จะต่อสู้ให้ตัวเองหลุดพ้นจากสภาวะความเครียดนั้นๆ แต่ไอ้ Microstress เนี่ยเขาบอกว่ามันเหมือนใต้เรดาร์ของสมอง คือสมองเราไม่ได้ register ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นความเครียดที่จะต้องหาทางออกอะไรมากนัก มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงกับร่างกาย เช่นบางที Microstress สะสมไปเรื่อยๆ ความดันก็ขึ้น อัตราการเต้นของหัวใจเพิ่มขึ้นนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงของระดับของฮอร์โมนต่างๆนะคะ ซึ่งสมองเราอะไม่ได้รับรู้ในการที่จะพยายามจัดการกับ Microstress เท่าไหร่นะคะ พอมันสะสมไปเรื่อยๆ สุดท้ายแล้ว มันก็นำมาสู่การเพิ่มขึ้นของความเสี่ยงของโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไมเกรน ความดันโลหิตสูง โรคในกลุ่ม NCD นะคะ โรคกรดไหลย้อน เพราะว่าเวลาเราสะสมไปเรื่อยๆเนี่ย คือต้องเข้าใจว่าร่างกายเรามันก็จะมีขีดจำกัดของมัน มันอาจจะแบบ Microstress เครียดเล็กๆที่1 เครียดเล็กๆที่2 เครียดเล็กๆที่3 พอวันนั้นทั้งวันเราไปเจอสัก16 เครียดเล็กๆเนี่ย มันก็กลายเป็นตู้ม เกิดความเครียดขึ้นมาในร่างกายเรา พอฟังไปแล้วก็โอ้โห จริงๆหลายคนอาจจะมีโดยไม่รู้ตัวนะคะ แต่ว่าก็จะได้มารู้ตัวจากพอดแคสต์นี้แหละ ถามว่าแหล่งของความเครียดหรือ Microstress เนี่ยส่วนใหญ่มันมีอะไรบ้างนะคะ เขาก็บอกว่ามันอาจจะเป็นหมวดหมู่ ใหญ่ๆได้ว่า1คือมันเป็นความเครียดที่ทำให้เราทำอะไรที่ควรจะเสร็จแล้วมันทำไม่เสร็จนะคะ เช่นเราจะต้องทำสิ่งนี้แต่ว่ามันมีอีกสิ่งหนึ่งเข้ามาทำให้เราทำอีกสิ่งหนึ่งไม่เสร็จนะคะ ส่งงานไม่เสร็จตามเวลาหรือไม่สามารถทำตามที่เราตั้งใจเอาไว้ได้ แล้วก็เกิด Microstress ขึ้นมาในใจโดยไม่รู้ตัวนะคะ หรือว่า2คือมันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ใจเราไม่สงบนะคะ เช่นวันนี้จะทำงานอยู่บ้าน นิติคอนโดบอกว่าวันนี้น้ำไม่ไหล มันก็เกิด Microstress ขึ้นมา เอ๊ะ ฉันจะอยู่บ้านน้ำก็ไม่ไหลนะคะ หรือว่าห้องข้างๆต่อเติมเสียงดังก๊อกก๊อกก๊อกก็เกิด Microstress ขึ้นมา คืออะไรก็ตามที่ทำให้ใจมันไม่ได้สงบ หมวดที่3ก็คือใดๆที่ทำให้เรารู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเอง หรือว่าเสียความมั่นใจ เช่น ปกติเราเป็นคนชอบใส่รองเท้าผ้าใบ แต่วันนี้เราไป สัมภาษณ์งาน เราใส่รองเท้าส้นสูง เราก็อาจจะเกิด Microstress เล็กๆขึ้นมา ในความที่แบบมันไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเนาะ แล้วก็ไม่สบายเท้าด้วย อย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็น Microstress ที่เกิดขึ้น เรารู้จักแล้วว่า Microstress คืออะไรนะ หมวดหมู่ของมันเกิดจากอะไรได้บ้าง แล้วเราจะสู้กับ Microstress ยังไงนะคะ เขาก็พบว่าวิธีการก็คือ 1 เราต้องหัด say no นะ หัดที่จะพูดไม่แบบไม่เอา ไม่รับ ทำไม่ทัน หัดที่จะพูด say no กับคนที่ทำให้เราเกิดความเครียดขึ้น อย่าตอบ yes ไปทุกอย่างแล้วก็กลับมาเครียดกับตัวเอง 2 ก็คือ Say no to distraction นะคะ คือต้องยอมรับว่าทุกวันนี้บางทีเราก็จะมีอะไรที่ทำให้เราแบบ distract หรือว่าไม่สามารถโฟกัสได้ เช่น ตั้งใจจะเขียนบทความนี้ให้เสร็จ แต่ว่าเดี๋ยวก็จะมีไลน์ตะดึงตะดึงมา มันก็จะเกิด distraction โทรศัพท์ก็เข้ามา สุดท้ายเราก็รับนู่นทำนี่ แล้วก็ทำสิ่งที่ตั้งใจจะทำไม่เสร็จ ก็เกิดเป็น micro stress ขึ้น ดังนั้นเนี่ย say no กับ distraction หัดที่จะปิด notification โทรศัพท์บ้าง ปิดเสียงมือถือบ้าง มันก็จะช่วยให้ micro stress ลดลง ข้อ 2 อย่าทำให้คนอื่นเครียด คือบางครั้งเนี่ยเรามีความเครียดสะสมเล็กๆมากลับมาบ้านรถติด สิ่งที่ทำคืออะไร คือก็ทำน้ำเสียงไม่ดีใส่แฟน ทำให้แฟนเองก็เกิด <laughs> micro stress ขึ้น ไปไปมาๆมันก็กลายเป็น fighting คือทะเลาะกันนะ ดังนั้นเนี่ยเขาว่าถ้าเราแผ่รัศมีความเครียดของเราไปให้คนข้างๆค่ะ คนข้างๆเขาจะแผ่รัศมีความเครียดกลับมาให้เราเช่นกัน สถานการณ์จะยิ่งแย่ลง ดังนั้นพยายามอย่าไปแผ่รัศมีความเครียดให้กับคนอื่น อย่าทำคนอื่นเครียด ข้อ3ค่ะ หัดลอยตัวเหนือปัญหาค่ะ เกิดปัญหาอะไรเล็กๆน้อยๆขึ้นมา ก็หัดลอยตัวเหนือปัญหาขึ้นมา เช่น ขับไปปุ๊บ รถติด อุ้ยตัดสินใจแบบเลี้ยวผิดว่ะ ถ้าไปอีกทางนะ มันจะต้องเร็วกว่าแน่เลย แทนที่จะไปเครียด micro stress กับเรื่องนั้น เราก็ลอยตัวเหนือปัญหา ไม่เป็นไรเนาะ อย่างมากก็ช้าไปกว่าเดิม 15-20 นาที เปิดเพลงฟังอะไรก็ได้ หัดที่จะลอยตัวเหนือปัญหากับความเครียดเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ พอรู้ตัวว่าเฮ้ยเราเกิดเรื่องนี้ขึ้นปุ๊บเรากำลัง micro stress อยู่ว่ะให้ลอยตัวเหนือปัญหาขึ้นมาค่ะมันก็จะช่วยได้นะคะอันนี้คือ3ข้อที่ในบทความเขาแนะนำไว้นะคะนอกจากนี้เนี่ย ยังมีกลุ่มนักวิจัยที่เขาได้ไปวิจัยใน ผู้บริหารนะคะผู้บริหารระดับสูงของบริษัทใหญ่ๆทั่วโลก30บริษัทนะคะโดยเขาเอาผู้บริหาร300คนเนี่ย มาวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของความเครียดการบริหารจัดการกับความเครียดเรื่องของ micro stress เขาก็พบว่าผู้บริหารเนาะแน่นอน300คนเนี่ยส่วนใหญ่เครียดนะคะจะเครียดรู้ตัวบ้างเครียดไม่รู้ตัวบ้างก็อีกเรื่องนึงแต่มันจะมีคนบางคนที่ไม่ค่อยเครียดเลยทั้งที่งานก็หนักแล้วก็แบบภาระงานเยอะแต่ว่าเอ๊ะทำไมดูเป็นคนสามารถทำสมดุลชีวิตได้ดีจัง เขาก็เลยไปศึกษาดูว่าคนกลุ่มนี้มีอะไรที่ต่างจากคนอื่นเขาก็พบว่าคนกลุ่มนี้มักจะเป็นกลุ่มที่ รู้จัก micro stress นะรู้ว่า micro stress คืออะไรแล้วก็เหมือนเรารู้จักศัตรูอ่ะมันก็จะชนะไปละครึ่งนึงแล้วก็2คนกลุ่มนี้มักจะมีความคิดว่า เล็กก็คือเล็กคือปัญหามันคือปัญหาเล็กก็ไม่เห็นจะต้องไปอะไรกับมันเลยไม่ไปเครียดกับปัญหานะคะแล้วก็3ก็คือมักจะมีการที่จะปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นนะคะมีเพื่อนมีปาร์ตี้มีสังคมนะคะก็จะช่วยลดความเครียดลงได้4ก็คือว่าหลายๆคนเนี่ยมีหลายด้านในชีวิตไม่ได้ผูกปิ่นโตไว้กับด้านใดด้านหนึ่งเช่นงานเนี่ยเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขาต้องทุ่มแบบทุกอย่างชีวิตจิตใจฉันคืองานนี้แต่เขาก็อาจจะมีงานที่2 ที่3ที่เป็นจ็อบเล็กๆที่ทำให้เขาได้สลับไปทำบ้างนะคะหรือว่ากับคนเนี่ยเขาก็จะไม่ได้ผูกปิ่นโตไว้กับคนคนเดียวไม่ได้หมายความว่าให้มีแฟนหลายๆคนนะแต่หมายความว่าคือไม่ใช่ว่าชีวิตฉันมีแต่แฟนแต่ว่าเราก็จะมีเพื่อนคนที่1เพื่อนคนที่2ทำให้ชีวิตเนี่ยมันมีหลายๆด้านในชีวิตนะคะแล้วนอกจากนี้เนี่ยอีกอันนึงที่จะช่วยสู้กับ Microstress ได้ดีเลยก็คือเรื่องของการหัดที่จะ deep play นะคะก็คือหลายๆคนอาจจะเคยฟังคอนเซปต์ deep work เนาะก็คือเวลาทำงานให้ปิด noti ทุกอย่างเพื่อที่จะตั้งใจทำงานใช่ไหมคะอีกคอนเซปต์หนึ่งคือ deep play คือเวลาเล่นหรือเวลาคุณพักอ่ะคุณก็ควรจะไปกับสิ่งนั้นเต็มที่ก็คือไม่ต้องสนใจเรื่องงานเหมือนกันนะคะมันก็จะช่วยให้เราเนี่ยสู้กับ Microstress ได้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือเรื่องของวิธีการนะคะที่เราจะ ต่อสู้กับ Microstress ยังไงทั้งภาคทฤษฎีและก็ภาคปฏิบัติจากคนที่ประสบความสำเร็จในการต่อสู้กับ Microstress หมอหวังว่าคนที่ฟังในวันนี้1คือจะเข้าใจแล้วว่า Microstress คืออะไรและ2คือเมื่อเกิด Microstress ขึ้นในชีวิตประจำวันคุณจะจับความรู้สึกนั้นได้แล้วก็สู้กับมันนะคะ3ก็คือเอาแนวทางที่หมอเล่าให้ฟังทั้งหมดเนี่ยเอาไปปฏิบัติใช้นะคะเพื่อให้จัดการกับความเครียดในชีวิตประจำวันเครียดน้อยลงชีวิตก็ดีขึ้นสุขภาพใจดีสุขภาพกายก็ดีขึ้นนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะถ้าเห็นว่าคนที่คุณรักคนไหนเนี่ยเขาอาจจะกำลังเครียดอาจจะมี Microstress อยู่ส่งพอดแคสต์นี้ไปให้เขาฟังค่ะให้รักดูแลชีวิตค่ะ อย่าลืมนะคะ Single Being เราเนี่ยจะอัปเดตทุกๆวันศุกร์ตามช่องทางต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น YouTube นะคะ Spotify หรืออื่นๆใดๆก็ตามช่องทางที่คุณฟังพอดแคสต์นะคะก็กด subscribe นะคะฟังหมอทุกวันศุกร์นะคะอาทิตย์ละครั้งหรือจะกดเอาไว้แล้วฟังวันเสาร์อาทิตย์ก็ได้นะคะหมอหวังว่าสิ่งที่หมอเอามาเล่าในทุกๆศุกร์นี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังทุกคนค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
Single Being Podcast about living your best single life โดยหมอผิงแพทย์หญิงธิดากานต์ รุจิพัฒนกุล ดีที่อยู่เดี่ยว Presented by ให้รักดูแลชีวิต ไทยประกันชีวิต